โอเคก็สวัสดีนะครับทุกคนคลิปนี้คลิปสั้นๆนะครับไม่ได้เป็นคลิปที่ยาวมากนะครับอยากจะ แชร์เรียกว่าเป็นเหมือน แนวคิดละกันนะครับแนวคิดแล้วก็สิ่งที่ผมได้เรียนรู้มานะครับเกี่ยวกับเรื่อง ตัวเลข เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะครับ คือผมค้นพบนะครับว่า สมองเรานะครับสมองมนุษย์นะ จะทำงานได้ดีที่สุดนะครับ กับตัวเลข ต้องมีตัวเลขกำกับ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกเรื่อง คือเราไม่สามารถที่จะsuccess ประสบความสำเร็จ ใดๆก็ตามนะครับ โดยที่คุณไม่สนใจ ตัวเลข เลยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้อะผมว่าทำไม่ได้แล้วก็ สิ่งที่ เราอาจจะ ไม่รู้ว่ามันเป็นนอมหรือมันเป็น แนวความคิดอะไรที่อาจจะ destructive นิดนึงนะคือตั้งแต่สมัยผมเรียนนะครับ ผมจะได้ยินมาตลอดเลยว่า ไม่อยากเรียนเลขไม่ชอบเลขอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยเพื่อนๆรอบตัวผมก็จะแบบ โอ้ยากอ่ะไม่เอาไม่อยากเรียนนะครับปฏิเสธไปก่อนถามว่ามันยากไหมเรื่องเลขนะคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์มันยากไหม มันก็ ถ้าเราเรียนลึกๆ deep ๆเนี่ยก็มีความยากนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่สามารถที่จะ measure วัดประมวลผลประเมินผล ได้ทั้งหมดเนี่ย มันต้องเป็นตัวเลขกำกับเสมอ นะครับถ้ายกตัวอย่างนะในวงการฟิตเนสนะครับ ถ้าผมพูดลอยๆขึ้นมา ว่า ผมอยากสุขภาพดี ผมพูดแค่นี้ผมอยากสุขภาพดี มันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องทำอะไรบ้าง เอาแค่สุขภาพดีก็พอนะฮะเอาแค่สุขภาพดีก็ อย่างเช่นง่ายๆนะง่ายๆออกกำลังกายใช่ไหมครับ นอนให้เพียงพอ กิน พอดีพอดี เอาแค่เรื่องนี้ก่อนเอาแค่เรื่องนี้ก่อนออกกำลังกายกินแล้วก็นอน แต่ถ้าผมพูดแค่นี้ คือทุกคนจะสุขภาพดี จะทำยังไง <laughs> จะทำยังไงนะจะเอาไปปรับคิดเพิ่มเติมยังไง มันก็มีตัวเลขใช่ไหมครับมันก็ต้องมีตัวเลข เช่น ออกกำลังกายผมบอกว่า ผมจะเดินวันละ 19,000 ผมจะยกเวทวันละ20เซต ผมจะยกเวทวันละ4ท่า นะครับผมจะยกวันละ12ท่าละ12ครั้ง ผมจะยกท่าละ8ครั้ง นะ ผมจะ cardio วันละ30 นาที ผมอยากได้ heart rate อย่างต่ำ120นะผมอยาก cardio โซน3โซน5ผมอยาก ว่ายน้ำ300 เมตร นะครับเห็นไหมครับคือเราจะพูดลอยๆเนี่ยว่าสุขภาพดีอะ แค่เรื่องของออกกำลังกายมันก็ต้องมี measurement ใช่ไหมครับพอมาพูดถึงเรื่องอาหาร เช่นกัน ผมอยากดื่มน้ำ ให้เพียงพอ มันก็ต้องมีเกจวัดใช่ไหมครับเกจวัด3 ลิตร ดื่มน้ำวันละ8แก้ว นะครับ ทานอาหาร อยากได้โปรตีนวันละ150กรัม อยากได้แฟตวันละ100กรัมอยากได้คาร์โบไฮเดรตวันละ300กรัม มันก็ต้องมีตัวเลขกำกับเสมอกิน 3,000 กิโลแคลอรี่ 2,500 กิโลแคลอรี่ นะครับมันจะได้เป็นไม้บรรทัดวัดให้เรานะครับ คือผมก็จะแบบ หลังๆเนี่ยมันก็จะมีแบบมาอีกแล้วนะมาอีกแล้วเรื่องแบบ ลัทธิไม่นับแคลนะลัทธิไม่นับแคลอันนี้คือขี้เกียจพูดมากแล้วไอ้เรื่องไม่นับแคลไม่นับแคลคือนับแคลไม่นับแคลเนี่ยมันเป็นไม้บรรทัดนะครับสำหรับคุณซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองอ่ะมันเป็นประโยชน์กับมึงอ่ะ มึงยังไม่นับเลยนะครับไม่นับ ไม่ต้องการนับปฏิเสธ นะครับที่จะนับปฏิเสธที่จะรู้ ว่า ประมาณอาหารที่เรารับประทานต่อวันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณกี่กิโลแคลอรี่ซึ่งมันจะเป็นข้อดีแล้วก็ ความง่ายสำหรับเราด้วยว่าสมมุติเราต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับเรารู้ว่า รับประทานประมาณนี้ สมมุตินะ carb 300โปรตีน150 fat 100สมมุตินะครับอันนี้ขอเป็นเลขสมมุติไปก่อน ถ้าอยากที่จะต้องการเพิ่มน้ำหนัก มันก็ต้องไปเพิ่ม ตัวใดตัวหนึ่งใน3อันนี้นะครับแล้วก็ควบคุม บวกลบคูณหารแคลอรี่ออกมา เพื่อที่จะรู้ว่าสมมุติว่าเพิ่มไปสัก500กิโลแคลอรี่250กิโลแคลอรี่ขึ้นมาแล้ว รูปร่างหน้าตามึงออกมาเป็นยังไงน้ำหนักมึงเพิ่มขึ้นไหมกล้ามเนื้อมึงเพิ่มขึ้นไหมสิ่งที่เพิ่มมาคืออะไร แฟต กล้ามเนื้อ หรือ น้ำในร่างกาย นะครับ มันเอาไว้วัดมันมีประโยชน์มากนะครับมันมีประโยชน์มากๆมึงจะไม่นับได้ก็ต่อเมื่อมึงนับได้แล้วนะครับการปฏิเสธที่จะไม่นับไม่สนใจว่า มันมีศาสตร์ด้านการนับแคลอรี่อยู่เนี่ยผมถือว่าอันนี้คือเป็นอวิชชานะฮะผมมองเลยว่ามันเป็นอวิชชา แล้วก็ มันมีเป็นกฎบางอย่างที่ควบคุมเราอยู่แล้วนะครับควบคุมชีวิตมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วว่า มันใช้ประมาณนี้มันทำประมาณนี้นะครับคือแต่ละคนอ่ะผมก็เข้าใจแหละว่ามันก็ไม่ได้ operate ร่างกายไม่ operate เหมือนกันไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนกันทุกคนทุกคนไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกันทุกคนไม่ได้เผาผลาญระดับเดียวกันแต่ถ้าคุณรู้ว่าวันนี้คุณ สิ่งที่คุณทำวันนี้มันใช้พลังงานไปเท่าไหร่ รับประทานไปเท่าไหร่บวกลบคูณหารน่ะการที่คุณจะควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักเพิ่มกล้ามเนื้อลดไขมันเนี่ยมันจะทำง่ายมากนะครับมันจะทำได้ง่ายมาก ไม่เราจะไม่งมอ่ะเราจะไม่ต้องมางมว่าเอ้ยเรา มาถูกทางหรือยังนะครับเพราะมันแค่บวกตัวเลขขึ้นไปนะครับบวกตัวเลขขึ้นไปว่าไอ้สิ่งที่เรากินอยู่แล้วเนี่ยยิ่งถ้าใครทำ meal prep นะครับจะง่ายมากเลยเพราะมันก็แค่เพิ่มปริมาณ carb ที่ใส่ไปแต่ละมื้อ โปรตีนที่ใส่ไปแต่ละมื้อเนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับจัดการชีวิตตัวเองง่ายมาก นะครับเรื่องการนับแคลอรี่ นะครับ มาเรื่องการนอนเนาะการนอน นอนเวลากี่ชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับ เรารู้แล้วว่านอน6ชั่วโมงตื่นมาเรารู้สึกแบบนี้นอน8ชั่วโมงเรารู้สึกแบบนี้ นะครับมันจะมีตัวเลขกำกับเสมอ นะครับส่วนถ้าเกิดเราไปใช้เรื่องอื่นเช่น เรื่องนอกฟิตเนสเนี่ย เรื่อง ธุรกิจการงานใช่ไหมครับเราก็จะทำเช่น การประเมินเนาะประเมินเบื้องต้นประเมิน หลักบัญชีเบื้องต้นนะครับ บัญชีธุรกิจเบื้องต้นเช่น business feasibility นะครับหรือการตั้ง deadline แต่ละโปรเจกต์ให้เรานะครับย้อนกลับไปแล้วย้อนกลับไปเรื่องวงการฟิตเนสอีกนะครับบางคนต้องการประกวดในเวลาระยะเวลา อีก16 สัปดาห์ใช่ไหมครับเราจะรู้เลยว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราควรจะ ยกกี่เซตกินกี่แคล blah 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 ทำยังไงให้ออกมานะครับสุดท้ายแล้วคุณเป็นที่หนึ่งบนเวทีอ่ะ คุณเป็นที่หนึ่งบนเวทีอ่ะคุณ <laughs> อันนี้พูดข้ามอีกเรื่องนึงนะมึงใช้ยากี่กรัม <laughs> ใช้เทสกี่กรัมทุกอย่างมันเป็นตัวเลขไปหมดนะครับไม่มีอะไรคือเราไม่สามารถที่จะหนีตัวเลขได้ นะครับยิ่งเรื่องการเงินเนี่ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยยิ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมชีวิตแทบจะคุณทุกคนเลยนะครับที่ฟัง เรื่องตัวเลขนะเรื่องการเงินคือ เราอยากทำธุรกิจนะอยากได้กำไรนะอยากอะไรเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้คือคลิปนี้ผมไม่อยากจะแบบ ต้องไป ยกตัวอย่างอะไรมาก ผมว่าทุกคนเข้าใจสิ่งที่ผมพยายามสื่ออยู่แล้วนะครับ แต่อยากให้พยายาม หักล้างนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบเลข ไม่ชอบตัวเลข เกลียดตัวเลข เพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่าสมัยก่อนโอ้ตัวเลข มันยากมันซับซ้อนต้องมา บวกลบคูณหาร คือเราไม่ได้เป็นมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องไปบวกลบคูณหารอะไรขนาดนั้นนะเรามีเครื่องคิดเลขนะครับ <laughs> เรามีเครื่องคิดเลข เรามี Google เรามี AI ต่างๆ เรามี Chat GPT เรามี DeepSeek เรามี Grok เรามีทุก ตัวช่วยที่จะช่วยคุณคำนวณทั้งหมด นะครับเพียงแต่ขอให้คุณเนี่ย เห็นความสำคัญของตัวเลขมากขึ้น นะครับ ทุกตัวเลขเนี่ยสามารถเอาไปใส่ในทุกๆอย่าง ได้ในชีวิตนะถ้าทั้งหมดนะอย่างคือเต็มที่เลยก็ 90%นะครับทำได้หมด คำนวณได้ทุกอย่างนะครับ เพื่อที่จะ ประเมินผลประมวลผลนะครับอย่างที่ผมบอก แล้วก็ ไปสู่เป้าหมายได้อย่าง มีคุณภาพ แล้วก็ timely นะครับทันเวลา คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย ไม่มีใครอยากประสบความสำเร็จแบบตอนแก่หรอก คือผมพูดเลย บางอย่างอ่ะก็เข้าใจว่ามันก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราคำนวณแล้วบางอย่างเนี่ยคำนวณ risk คำนวณความเสี่ยงขึ้นมาแล้ว มัน เฮ้ยมันคุ้มว่ะ ช่วงนี้มันคุ้มว่ะที่จะ ทำแบบนี้ที่จะลงทุนอย่างนี้ เราก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมันไปถึงง่ายมากเลยครับ จุดที่เป็น goal ของคุณ นะครับ ก็คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรที่จะแบบต้องมาคำนวณอะไรให้เพื่อนๆฟังหรืออยากให้ทุกคน มองเห็นความสำคัญ ของตัวเลขมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลองนะครับ อะไรที่ไม่เคยmeasure ออกมาเป็นตัวเลขเนี่ย ลองทำดูนะครับ ไม่ได้ต้องทำกับทุกอย่าง ไม่ต้องทำกับตลอดเวลานะครับ แต่เห็นความสำคัญของมันมากขึ้นนะ แล้วก็คุณจะได้ กำไรชีวิตเอง นะครับ